เก้า มหาสีหนาทสูตร ตรัสแก่ชีเปลือยชื่อกัสสปะ ว่าพระองค์ไม่ได้ปฏิเสธตบะทุกชนิดว่าไม่ดีไปหมด ตบะเองคงไม่ดีไม่ชั่วในตัวตบะอย่างเดียวกัน คนประพฤติคนหนึ่งอาจไปนรก อีกคนหนึ่งอาจไปสุคติก็มี กัสสปะกล่าวว่าการบำเพ็ญวัตรปฏิบัติเข้มงวดต่างๆ เช่น เปลือยกายเป็นสิ่งประเสริฐทำได้ยากยิ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพียงการแก้ผ้าใครๆก็ทำได้ ไม่ได้ประเสริฐอะไร ความสมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิและปัญญา เจริญเมตตาจิต ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติมีประโยชน์ที่สุด ทรงสรุปว่า พระองค์กล้าบรรลือท่ามกลางบริษัท กล้าตอบปัญหา และทำให้ผู้ฟังเลื่อมใสปฏิบัติตามจนได้ผล ก็เพราะพระองค์เองทรงปฏิบัติจนได้ผลมาเองในเรื่องศีลสมาธิและปัญญาตามข้างต้นนั้น